I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube แล้วก็สวัสดีมิตรรักแฟนเพจทุกๆคนเลยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาที่ขนส่งบุรีรัมย์นะครับ มาเจอกับรถดำสวยๆจารัดหน่อย ไม่ได้นัดกันเลย ผมก็มาโอนรถให้ลูกค้า พี่ตินแกก็เอารถดำของแกมาโอน เมื่อเช้าโทรหากันอยู่ว่าเสียใช่มาติดสติกเกอร์รอบรถให้หน่อยครับ พอดีผมออกสายครับเก้าโมงละ
กุญแจปุ๊บปี๊บปี๊บ
ไหนอาจารย์โอพาไปดูหน่อยสิ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม จี พี เอส ของเจ้าซุปเปอร์เกตทีมงานโทรหนึ่งครับ มีใบอนุญาตผ่านเรียบร้อยไหนไปติดติดให้ดูหน่อยสิ
นี่แล้ว
รูดบัตรหรือยังไหนพี่เจนที่จริงอันนี้มันมีที่ยึดเหรอ อ๋อที่จริงมันจะมีที่ยึดแล้วมันจะเข้ามาอีกอย่างเงี้ย
เงียบแล้วเนี่ย เมื่อกี้ตอนหนูมามันปี๊บปี๊บเนี่ย
อะ
แล้วก็ไม่เงียบแล้ว
ไหนเอเอเย็นไหม
เย็นอยู่ แล้วกี่องศาล่ะ
อุ้ย มันมีที่นอนซาตินด้วยตัวนี่
ของผมเลยที่จับฉลาก
เวลาไปส่งรถอะไรก็นอนเรื่องนี้เลย
แหมเดี๋ยวผมจัดเอง
โอ้ยคือสบายแต่ว่า แอร์ก็เย็นไหมเอาไปไหนอีก ตัว อันนี้ปกติเป็นอะไรพี่น่าจะเป็นสายจอตรงนี้เนาะน่าเป็นจอ
เออ
เนี่ยมีรูนี่เป็นสายมา ไหนไม่ดังเลยพี่รูดบัตรแล้ววะ
ที่มัน ยังเมื่อกี้รูปแบงค์ไม่รู้
ลองรูดดิ เออลองรูดบัตร <laughs> เอาดีมันต้องรูดอยู่แล้วถ้าสตาร์ทอ่ะ ที่จริงสตาร์ทปุ๊บเขารูดเลยเด้
อันนี้มันเมื่อกี้มันดังไงเมื่อกี้มันดัง เอาไปอะไรไปกับขี่บ่
ไม่บัตรประชาชน
ไปขี่ไม่ได้บ่
ไม่
เอา
เออ
เอาไปกับขี่จ้อ ทำคลิปด้วย หัวเราะ อ๋อนี่ไม่แถวเลยพี่ อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ธนาคารกรุงเทพเดี๋ยว
เดี๋ยว พี่พี่โอ๊ตแกก็เชื่อคนง่ายเนาะ
เอา มีคนบอกว่าไอ้ทำไมไอ้ตลับเมตรไม่ออกวะมึงเอาไปแช่น้ำผมก็โยนลงน้ำมัน คิดดูผม ระดับสตาร์ทไปไหม
เออมา
ดับสตาร์ทใหม่
ไม่ไม่รูดมันก็ดัง รูดรูดไป
เอาอะไรไปเลย
ไปกับขี้ <laughs> เดี๋ยวเอาแถบลงเอาแถบลงหันหน้าออก
เนี่ย
เออไม่เอาเอาขึ้นเอาขึ้นเอาให้ขึ้น
ถูกแล้วนี่ไงเอาขึ้นมาเคยได้ถูกเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เอาเอา
มันต้องหันหน้าเข้ารูดอย่างนี้ดิ
เอาผมอยู่อย่างนี้แหละ
หรือมันอย่างนี้ เอารูดอันไหนก็ได้เอารูดเออนั่นแหละ
ก็ไม่ดัง แล้วลองลองดับเครื่องสตาร์ทใหม่
เออ มันคือเสยว่ะ เอา ปิดไลฟ์สวิตช์
ไม่ปิดสวิตช์ก็พอแล้วมั้ง เพราะว่ามันดึงดับ
เออ เออ
ไม่ดัง
รูดเลย
คือเก่า
เอาออกรูดออก เออ เอา นั่นพี่รูดไม่ถูกทางหรือเปล่าพี่มันต้องหันหน้าออก
เอ้าก็ทางนี้เนาะสันตุตะเกียงทางนี้เนาะ
เออนั่นแหละเออมันต้องหันหน้าออกถูกแล้วนั่น
เรียบร้อย
เปิดแอร์
หมายตายว่ะ
ตายแล้ว <laughs> ตายแล้วทุกคน ปิดแอร์ พี่พี่เอาพัดลมเออวนในรถอย่างนี้ถูกแล้ว อู้แอร์เปิดปุ๊บเย็นปั๊บเลยว่ะ นี่ครับผ่านเรียบร้อยนะครับทีมงานโทรหนึ่งก็ รถคันนี้ซูเปอร์เกตก็เป็นเขยบุรีรัมย์เรียบร้อยเต็มตัว เมื่อเช้าทำคลิปเข้าไปก็ ไม่ได้ทำนะครับเขาไม่อนุญาตให้ทำคลิปในสถานที่ราชการ
บอกว่าแปะ วี ไอ พี เหรอเนี่ยแปะ
พี่ทำไมไม่เอาไอ้กาวร้อนอ่ะ กาวร้อนหยอดๆแล้วก็มือกดไว้อ่ะ
ไม่อยากดูแลเยอะเดี๋ยวขายอีกพอพอ <laughs> อยากทำเยอะ
อันนี้เอกสาร จี พี เอส หรือเปล่า
ใช่
อันนี้ใบประกอบการเนาะ
ใช่ไหม
ขนส่งสัตว์เอาสิ่งของ ใบประกอบการนี่แหละ นะครับ นายอะไรเอาจำชื่อเท่าแก่ได้ไหมเอา
เกียงศักดิ์จารัต
เอ อนายเกียงศักดิ์จารัตน์ครับผม หรือว่าเสียตอนของทุกๆท่าน พิมพ์มามีแต่เสียตอน <laughs> เพราะว่าใช้ปากพิมพ์ไง
ไม่ชื่อคือของปิยดาครับสุริยา
อ่าชื่อชื่อเป็นของครูเอ
ใช่ชื่อ
ชื่อรถนะ
ไม่ชื่ออะไรสำนักงานทะเบียนออกให้นางสาวปิยดาครับ
ลองดูซิว่าชื่อรถคันนี้ชื่อใคร
เขียนชื่อปิยดา
สมบัติเมียหรือเปล่า จะได้ติดไว้หน้ารถตัวใหญ่ๆเลย สมบัติเมีย
ใบสมรสก็มีด้วยว่าผ่าน
<laughs> เออ
อันนี้จริง
โอเคโอเคนะครับ ผมยังไม่เอาสติกเกอร์มาติดเลยซูเปอร์เกตอ่ะ
ในเสื้อไปเอาเสื้อก่อนพี่ <laughs> ลงไปเอาเสื้อก่อน
เออมามาเอาเสื้ออาจารย์โอตัวหนึ่งแล้วก็สติกเกอร์มาติดอาจารย์โอต้องเป็นคนติดเองนะว่าติดตรงไหนนะ
โอ้ ไอ้มันเป็นรถของเสียตอนนี่
<laughs> สติกเกอร์สอแสบดากติดเข้าไป เสื้อพี่โอจะใส่ตัวไหนวะ ถ้าเอเบบี้
นี่ต้องคุณ
เออเอาเลยเอาเลยใช่ปะ
จะ
เฮ้ยเธอเธอเร็ว
จะบาแก้ว
เฮ้ยเพิ่งได้ยินเสียงมันเห่าด้วยนี่
สบาย
มึงกล้าเห่าพี่โอเหรอใช่ปะมึงทำไมไม่กัดด้วยเลยอ่ะ
ห้องน้ำห้องน้ำ
เอาอยู่แต่ว่ามันบ่กัด
พันหมดแล้วมัน มันอยากออกมาข้างนอกแล้ว
มันเห่าเฉยๆแต่มันไม่กัด
รู้แล้ว
เมื่อคืนเห็น เอ็กซ์ แอล อยู่ไหม เอาเธอ เอ็กซ์ แอล อยู่ไหนเธอเสื้อเมื่อคืน
นี่เอาหอมมือเทียมมาไหน
ฮะ เอ็กซ์ แอล อยู่ในห้องเอามาไหม มีเมื่อคืนเขาลงไป เอ็กซ์ แอล ไหม
เบอร์ยังอะนะ
เบอร์ L
เอาเบอร์ L ไว้เบอร์ L
ถอยถอยถอยก่อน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 จะพาลงมาข้างล่าง
นี่
ถอยก่อนจะพาลงข้างล่าง
เออเบอร์ L มีตัวหนึ่งอยู่
เราจะไปส่ง
เดี๋ยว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 
มีตัวเดียว ฮะ
มันมีตัวเดียว
เออเอาพี่โอเอาเบอร์ L
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะให้
L
มันมีสองตัวนั่นตัวหนึ่ง
อันนี้มานี่ดิดูดูดู
มันมีความแบบ
จะให้พี่นั้นตัวหนึ่ง
อ่ะ
เอา ไม่เอาใช่ไหม
เอาเอาครับ
<laughs> อ่ะอันนี้ให้พี่อ่า นะครับพี่
สามหกเจ็ด
พี่ต้องใส่เบอร์ L ตัวน่ะ
สามสี่สี่เจ็ด
ผมครับผมครับ
เบอร์ L ไหมพี่ใส่เบอร์
ครับครับได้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 ก็ได้ครับพอใช้ได้อันไหนก็ช่าง
L ป่ะ อันนี้เอ็กซ์แอล
ขอบคุณพี่หน้องมากครับวันนี้
ครับครับ
เลี้ยงข้าว ขอบคุณพี่หน้องมากๆอยู่ตรงนี้เองเนาะ
จะได้เห็นพี่หน่องบ่อยอยู่
เฮ้ย
พี่หน่องที่บอกว่าเมื่อคืนอ่ะในไลฟ์สดแกบอกว่าอยู่หน้าบ้านผมเลย
ผมก็ไปก้าววิ่งสวนไม่โดนรถก่อน
<laughs> จานโอใส่เบอร์ L ไหม
ใส่ได้ครับขอบคุณครับ
อันนี้เบอร์ เอ็กซ์ แอล ไหม
ไหน ให้เมียก็ได้เตอ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกด้วย
ฮะ
ให้แล้วอย่าไปถอดให้ เอฟ ซีอีก
เอา
เออ
ก็ถาม เอฟ ซี เดี๋ยวท็อปจะทำไงเนาะ
เออ เอ็กซ์ แอล
แต่เดี๋ยวให้เมียให้เมีย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบอร์ L ดีกว่า
เอา L ดีกว่า
L L ดีกว่า เอาคราวหน้าได้ไหมเบอร์ M อ่ะ
L ก็ใส่ได้
ฮะ
เขาใหญ่มาก
นี่เอ็กซ์
มันพ่อบุญ
แอลเลยคิดดูพี่ L นี่ เอ็กซ์ แอล เลยเนี่ย
เออเอ็กซ์
เออ
แอล เหรอ
นี่ เอ็กซ์ แอล เลย
เอ็กซ์ แอล ผมมันตัวใหญ่เด้
L พอดี L
ผมผมผมชี้สูงเมื่อคืน
ลงไปครับ
ป่วย
เอาเป็นไรพี่
ป่วยไปสองพันกว่าตับอักเสบ
ตับ
ครับ
ตับอักเสบ
ครับ
สองพันกว่าแม่ อันนี้พยายามไม่ให้มันนั่นเลยอะ
คือเขาไปกินของนอกมาก
เท่าไหร่นะสองพันห้า
เอาเอาพี่เอา
พี่น้องผมปวดท้องอะสามพัน
สลับกันไหมพี่หน่องเอา เอ็กซ์ แอล ไหม
อ่าได้อาจารย์โอไม่มี
อ่าโอเค
เออ
ปัญหา
เออเผื่อพี่หน่องอ้วนขึ้นจะพี่โอไม่อ้วนแล้วแหละ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอาสติกเกอร์ให้พี่โอติด ได้พี่หน่องด้วย พี่หน่องเลี้ยงข้าวนะครับเพราะต้อง
ที่ ขนส่งบุรีรัมย์
ผ่านแล้วดีใจแล้ว
เอานี่ซื้อไปไหนนี่
อันนี้ซื้อไปใส่เจ้าไผ่เขียว
โอ้เท่าไหร่นี่
อันนี้ก็อันนี้ประมาณสี่สิบกว่าโล
บอก
แล้วก็มีนาซา มีท่อฮะมาปูอยู่ไหนไม่รู้กิ้งไปไหนแล้วไม่รู้ท่อฮะ
ทำไมอ๋อฮะฮะเทใช่ไหม
ฮะแท้เลย
เอาไปวน
เดี๋ยวนี้ไปติดกันนี่นี่ เอฟ ซี เอาหอมแดงกระเทียมพริกแห้งให้
ไหน
นี่อยู่บน
เอ อ หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
<laughs> ไม่ได้ถ่ายทำเลย ดีใจไหมได้ทะเบียนแล้ว
บีบคอรถเจ้าของเรา
ดีใจดีใจ
เอา
ดีใจเรียบร้อยแล้ว
ผูกด้วยนะพี่ผูกไว้ที่เดิม
ไป
ผูกไว้เอาดึงกลับขึ้น
ไม่ถูก
ผูกมันไม่ผูกไม่ได้มันวิ่งขึ้นไปขนมันร่วง
บอก
นี่มา
มันกินข้าว ติดสติ๊กเกอร์ตรงท้ายเจิมก่อนไหม
ตรงไหน
เจิมเจิมสติ๊กเกอร์ตรงท้ายก่อน
ท้ายเลยบอก
ท้ายเลย
ตรงไหน
เออ
นี่มองติดอยู่บอก
นู่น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 
เออ
เจิมเลยพี่โอ๋มานี่พี่โอ๋
ติดติดน้อง
นะ ติดท้ายนี่แหละ จะติดตรงนู้น มันไกลไป ติดใกล้ๆกันแหละคู่กัน ไอพี่คู่หนึ่ง ข้างๆกัน
พูดเลยบอก
เอามันติดได้สองอันเนี่ยพี่กับผมคนละอัน ข้างล่างก็ติดลงไปอีกได้หลายคน ใช่ไหม พี่จะติดป้ายทะเบียนตรงไหนทางนี้ไหม
อ่าตรงนี้แหละ
เออนั่นน่ะนั่นก็เป็น
ไป
สติ๊กเกอร์ พี่โอ นี่ผมจะติดให้พี่หน่องด้วยครับ อันนั้นก็ไปยุ่งแต่กับหมา <laughs> สงสัยจะโดนกัดแล้วมั้งนะ นี่ครับตรงนั้นเลยสวยดีกว่า สติ๊กเกอร์สอแสบดาก
เอาข้างในไหม
ไหนวะติดอะไรข้างในทำไมไม่ติดใต้พื้นเลยล่ะ
นี่ นี่
อันนี้รุ่นใหม่ป่ะ
รุ่นใหม่ครับสวยไหมจี๊ดจ๊าดไปรุ่นไหม
รอยอยู่
พอเข้ากับสีชมพูจี๊ดจ๊าดเลยอ่ะ
อืม
ผมจะสั่งแต่
ดีเด้อ
ผมจะสั่งแต่รุ่นนี้แหละสวยดี
ลอกจากไหนได้บ้าง
เอาก็ลอกแผ่นนั่นละ
อันนี้มัน สาม เอ็ม ป่ะ สติ๊กเกอร์ตอนแสงไหม
ครับครับครับ วิสติ๊กเกอร์ไง พี่สั่งเลย
ตัดมือป่ะ
ตัดมือ ตัดเครื่องแล้วค่อยมาแปะกันทีละชั้นทีละชั้น ผมสั่งทีละร้อยแผ่นได้เงินจากสติ๊กเกอร์ผมอ่ะแสนกว่าบาทแล้ว
โอ้
สั่งมาทีไรไม่เคยได้ขายหรอก มีแต่เอาไปแจก
มันจะไปแจกเลย
เออ ทำเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี นี่เอามีโครงการว่าจะติดอะไรเอาตรงนี้เอา
ไม่รู้เลย ติดอยู่บ่เอาไว้อย่างงี้เหรอแม่
อ่ะเอาไฟนั่นอ่ะ
ที่ใส่ระแนงข้างเหมือนเงินดินด่วนอ่ะเนาะคันเนี้ย
เนาะ
ใช่สวย
ระแนงข้างไอ้เป็นเลดอ่ะ
เออเป็นเลดอ่ะ
สวยดี รถสีชมพูทำอะไรก็สวย มันขึ้นมันตัดเลด สีชมพูสีน้ำเงินเข้ม สีม่วง
แกะยากป่ะนี่
มันเขาติดไอ้นี่แผ่นนี้มันน้อย นะ มันไม่ไปตาม
ครับขอบคุณมากเลยพี่
ขอบคุณครับพี่น้องครับเราต้องล่ำลากันก่อนแล้วนะครับผม นี่ครับติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยแล้วครับ
ไปเสียซ่อมไป
นี่ครับรถดำสวยๆยารัดแล้วก็บวกกันด้วยซอสเสียบดาก
ติดข้างล่างนั้นได้หลายอันอยู่น่ะ
ได้หลายอยู่ได้หลายทีมงานอยู่ <laughs> แล้วก็ติดให้พี่น้องครับเดี๋ยวเจอกันพี่
ขออนุญาตทำงานครับ ครับครับครับ
ครับครับผมครับเดินทาง
ครับเจอกันครับ
ครับผม
ปลอดภัยครับพี่
ครับ
เอาฝากติดข้างหน้าด้วย
เดี๋ยวก็ติดทีหลัง
เออติดที่หลังเอาผ้าด้วย
ให้ติดฟิล์มก่อนเกี่ยว
เออ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกี่ยวฟิล์ม
เนี่ยเนี่ยไอเนี่ยมันมันเห็นไหมมันออกมาเห็นไหมถ้าเรามีเหล็กอะไรดึงเข้าไปเออมันจะสวยเลยมันดิ้นเวลาขับไปมันโดน ไปร้อนมากครับ
นี่ใส่ตัวแดงข้าง
นี่ตรงนี้ไหม เนี่ย
ถังน้ำมัน
ถังน้ำมันอ่ะ
<laughs> สติ๊กเกอร์ตัวเองเยอะๆเอามาใส่เนาะเออ
บ้านผมไม่ติดไอ้ประตูเลื่อนได้บานกระจกเลื่อนเลยไม่มีรถไปติดเขา
<laughs> ผมไปติดเต็มบ้านเลย
ไอ้คนนั้นเอาไปติดหัวนอน
เฮ้ย
เอฟ ซี ลูกชายผมนะ
อ๋อ
เอฟ ซี เอฟ ซี ผมแต่ว่าติด
ต้องไปไหนต่อดิ
หัวนอน
ผมก็จะไปอู่ไอ เสียแจ็คไปเคลียร์เรื่องรถนี่แหละเสร็จแล้ว
อ๋อ
เขาจะไปจ่ายเงินไฟแนนซ์กันที่นั่น ทั้งหมดทั้งมวลก็เสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้ไปไหนมาไหนถูกกฎหมายรอแต่ป้ายอย่างเดียว
รอป้ายรอป้าย
ทำประกันชั้นไหน
ไม่รู้ดิ
ชั้นสามไหม
ชั้นสามเหรอ
ซ่อมคู่กรณีไม่ซ่อมตัวเอง
เออ
เนาะ
นั่นแหละ
เอาชนเสาชนเสาเขาก็จ่ายเด้
ใช่ไหม
ชนถังน้ำแตกชนอะไรเขาก็ประกันให้หมดนะ
ชั้นสองไป ชั้นกลางไป
แต่ชั้น ชั้นกลางเลยบ่
ชั้นกลางเลย
เอาแล้วแต่เท่าแก่ตัวเท่าแก่กล้าใจ
เพราะว่า ทั้งแมคโครด้วยเป็นอะไรมา
เออใช่เราขนแม่ครัวเขา
ใช่พี่ ใช่
โอ้มันไม่ได้วิ่งบ่อยขนาดนั้นหรอก
เอาก็ไม่แน่เด้อ
ชั้นสามก็พอ
นี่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 จะบอกกันนึงนะ นี่ของเขาอย่างนี้ภาคกลางเขาอย่างนี้นี่ ขับไปมันต้องมีอันนี้อยู่ด้านข้างงี้ ไปหาอะไรมามัดใส่ ก็บอกเหล็ก
ทำที่เสียบไว้
ครับนี่เขาอยู่อย่างนี้เวลาขับไปมันต้องมีอันนี้ด้วย
เออ
อันนี้ตัวเองเอามาไว้ตรงนี้ไม่ได้เวลาโดนฝนมันเปื่อย สุดยอดครับ แอร์เย็นเครื่องนิ่ม bye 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 ช่องรถดำสวยๆจารัสเร็วๆ bye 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 มันเห่าอาจารย์โอยิ่งกว่าเห่าคนอื่นอีกอะ มันแสดงว่ามันไม่ชอบคนตัวผอมตัวเล็กเหมือนพี่อะ
เดี๋ยวคุยกับมัน
เออ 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 คุยกับมันคุยกับมัน
มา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 
เออ เออ ขนมันร่วงเห็นไหมขนร่วง ถ่ายขน ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
ไป ไป
สำหรับคลิปนี้ก็ มีความสุขทุกท่านครับเรามากินข้าวอยู่ร้านอาหาร
ฮะ
แล้วก็จะเดินทางกลับนะครับ
เราไป
ขอบคุณครับมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับผม
วงสูงเกินสุดยาก